สวัสดีครับ วันนี้ก็ ดูข้อนี้กันนะ ข้อนี้เขาก็บอกว่า เขาก็ให้โจทย์มานะครับ แล้วก็ให้รูปมาก็คือเป็นแขนคนถือลูกโบลิ่งนะฮะใช่ไหม อ่าถือลูกกลมๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่โบลิ่งตัวทีเป็นลูกบอลเนาะลูกบอลนะครับเบาเป็นคำนามนะครับนะเป็น noun นะเป็น noun อ่า ก็เป็นลูกบอลนะครับ ตรงนี้ นะ คือคุณสังเกตนะมันเป็น a bowling ball เก็ตปะ แสดงว่ามันเป็นคำอะไรฮะคำนามถูกป่ะ ตัว B เนี่ยนะครับมันเป็นคำอ่านที่ว่า bowling นะดังนั้นการที่เราจะเอาอ่า article มานำหน้าคำนามเนี่ยนะครับมันคุณจะต้องใช้ a นะ article เนี่ยนะครับที่นำหน้าคำนามมันมีอยู่สามตัวนะฮะหนึ่งก็คือ a an แล้วก็ the นะฮะ แต่ถ้าเป็น a เนี่ยนะครับคือนำหน้าคำนามที่อ่านเสียงที่อ่านออกเสียงพยัญชนะนะแต่ถ้าเป็น an คืออ่านออกเสียงพยัญชนะอ่าออก ออกเสียงสระนะก็คือ a i o u นะครับส่วน the เนี่ยเป็น article ชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้อ่านออกเสียงทั้งเป็น พยัญชนะและก็ พยัญชนะ นะครับแล้วก็สระได้นะครับถ้ามี the นำหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาเว้นช่องให้คุณยัดลงไปเนี่ยนะครับคุณจะ บรรลัยคุณจะต้องรู้จักว่ามันควรจะเอาคำอะไรมาต่อดูโดยที่คุณจะต้องดูบริบทคำหน้าและคำหลังให้ได้ประมาณนี้นะครับ ใช่ไหมฮะ นะซึ่งเราก็สังเกตว่าอันไหนมันเลื่อนตำแหน่งได้ไอ้ตัวนี้มันบิดขึ้นบิดลงได้ถูกไหมฮะตัวนี้มันจะตึงแน่นกับหัวไหล่นะครับมันจะตึงแน่นกับหัวไหล่นะครับ อาจจะมี biceps ครับ biceps นะ biceps ตัวนี้ยึดไว้อย่างนี้คุณก็เขียน free body diagram ไม่ได้นะครับ คือการทำโจทย์กลศาสตร์เนี่ยหนึ่งจะต้องเขียน free body diagram ไม่ได้ก็คือเขียนแรงให้มันครบนะครับว่าไอ้ตรงไหนมีแรงอะไรนะฮะ ถ้าคุณไม่รู้คุณอ่านโจทย์เลยครับโจทย์มันจะบอกมาเองนะ ซึ่ง มันจะต้องมีน้ำหนักของไอ้โบลิ่งเนี่ยนะครับ ลงมานะครับมันเป็น bowling ball นะ น้ำหนักก็คือลงในแนวดิ่งเสมอนะครับตัวนี้ก็คือลงในแนวดิ่งนี้ M ใหญ่ G เนี่ยก็คือ M ใหญ่ผมให้เป็น M ของโบลิ่งนะก็คือเก็บจุดสองได้เลยนะฮะ G อย่างนี้ครับ นี่คือหัวใจสำคัญตรงนี้วาดรูป ซึ่งถ้าเป็นโมเมนต์เนี่ยนะครับคุณคุณสังเกตอย่างเงี้ย M เท่ากันกับ F นะ dot กับตัวนี้โดยที่ตั้งฉากกันนะครับนะเขียนมันไม่คือเขียนแบบ ปลายทาง นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเขียนแบบต้นทางก็คือว่า M เกิดจาก F cross R ครับนะ cross กันนะแต่เขียนอันนี้ก็พลาดนะไม่มีตั้งฉากครับตัวที F cos R นะครับ นะโดยที่คุณใช้ความรู้ทางเวกเตอร์ที่คุณได้ร่ำเรียนมาก็คือว่าถ้าเราเจอ u cos v มันสามารถทำเป็น absolute u absolute v sin theta นะฮะคือเขียนแบบนี้ได้พูดง่ายๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราใช้เงื่อนไขที่ว่าตั้งฉากกันเนี่ยมุมตัวนี้มันเป็นหนึ่งเลย นะครับมาค่าของไซน์มุมตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับแสดงว่าเซตามันก็คือมุมเก้าสิบโดยเป็นเวกเตอร์หางต่อหางหัวต่อหัว นะครับ นะ หางต่อหางหัวต่อหัว นะครับถ้าคุณหางต่อหางนี้ได้หัวต่อหัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือมุมหลักเวกเตอร์เช่นเดียวกันก็ได้นะไม่ใช่หางต่อหัวนะครับ ไม่ใช่หางต่อหัว ประมาณนี้ นะครับคุณก็ทำการวัดให้ได้นะครับแล้วคุณก็ตั้ง m ทวนเท่ากับ m ตามนะครับนะ m ทวนเท่ากับ m ตามนะครับคุณก็ตั้งว่าทวนเข็มนาฬิกาคืออะไรนะฮะวิธีสังเกตว่าทวนหรือตามดูอย่างเงี้ย คุณจินตนาการคนนี้ปล่อยแขนนะ นะคุณจินตนาการดูนะฮะคุณจินตนาการดู นะ คุณจินตนาการดูไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปอย่างนี้ใช่ไหม นะส่วนตัวเนี้ยมันจะไปอย่างนี้ นะ ถูกไหมฮะ คิดว่าถูกไหม คิดว่าถูกไหม คืออย่างนี้ ไอ้ตัวเนี้ย มันพยายามจะไปคุณดูนี่นี่ ตัวเนี้ยมันลงอย่างนี้ เวลาเราเกร็งขึ้นไอ้ตัวเนี้ยก็จะไปอย่างนี้ นะแสดงว่าทวนเนี่ย มันน่าจะต้องเป็น F dash เก็ตไหมฮะก็คือจินตนาการเลยคุณคุณดูทิศมันเฉก็ได้คุณจินตนาการเนี่ยเวลาคุณยกขึ้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเพเยอขึ้นไง ใช่ไหมครับนะคุณก็ต้องจินตนาการอย่างนี้ได้แล้วทีนี้คุณก็เท่ากับ m ทา m ตามคุณก็ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะเนี่ย ระยะของมันนะครับซึ่งวิธีการแรกก็คือว่าคุณเซตเป็นตัวแปรก่อนนะครับแล้วคุณก็แทนค่าตอนหลังครับคุณก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับได้สมการดอกจันออกมา ต่อไปก็คือการแทนค่าครับข้อนี้ผมลืมเขียนให้คุณนิดนึงว่าข้อนี้เนี่ยผมเซต g ให้เป็น เก้าจุดแปด นะครับ เซต g เก้าจุดแปด นะครับเวลาทำโจทย์โจทย์ทุกชนิดเนี่ยนะครับคุณต้องสังเกตว่าเขาให้ใช้ g เท่ากับเท่าไหร่นะครับแต่ข้อนี้ผมอยากจะให้อ้างถึงความเป็นจริงนิดนึงผมก็เลยใช้ เก้าจุดแปด นะครับนะเป็นเลขสำคัญสองตัว นะครับ นะผมก็ใส่เข้าไปครับ เก้าจุดแปด เนี่ยมันคือ สามสิบสาม คือตรงนี้เลยนะฮะคือตรงนี้ นะ เก้าจุดแปด ก็คือ สามสิบสาม คือตรงนี้ ไหนวะ เก้าจุดแปด นะ เก้าจุดแปด สามสิบสาม คือตรงนี้นี่ระยะตรงนี้ นะถึงจุดหมุนนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด กับ สิบห้า ก็ หนึ่งจุดแปด กับ สิบห้า คือระยะตรงนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็ให้ดูไว้นะครับก็จะได้ออกมาหกร้อยสี่สิบแปดโดยการประมาณออกมานะครับส่วนตัวข้อข้อ B เนี่ยนะครับเขาถามว่าเขาถามอะไรฮะ ข้อ B ก็ถามว่า the force between อ่า the body นะครับ ก็ให้อะไรวะให้หาอ๋อถ้าให้หาแรงนะครับแรงของอานกระดูกที่จุดหมุนแรงที่ทำกับจุดหมุน นะครับซึ่งแรงที่ทำกับจุดหมุนคุณสังเกตนะครับว่า เวลามันจะมีมันจะมีขอบกระดูกที่มันอันนี้คุณต้องไปเรียนชีวะหน่อยนะ อธิบายแบบฟิสิกส์คืออธิบายแรงที่มันกระทำแบบกายภาพผมไม่อธิบายผมพูดง่ายๆ ไม่รู้เรื่องชีวะนะฮะ นะซึ่ง อันนี้คุณไปดูเรื่องอ่าตัวภาพของสิ่งมีชีวิตอันนี้ก็ไปดูเอานะครับมันก็จะต้องมีแรงทีที่มันตอนนี้มันกระดงมาอย่างนี้ถูกไหมฮะนะแรงที่มันกระดูกตรงนี้มันขดมันมันตำกัน นะคุณจินตนาการเนี่ยครับถ้าคุณเกร็งไว้นานๆเนี่ยตรงนี้มันจะเสื่อมนะครับเวลาคุณงอแขนนานๆเนี่ยมันจะต้องมีกระกระดูกของไอ้ตัวนี้กดลงมาตรงนี้นะ นะนะครับมันจะมีแรงบิดคือเวลาเราปล่อยลงมันจะต้องมีแรงที่กระทำกันนะซึ่งแรงตัวนี้กับแรงที่ตรงนี้ต้องอะไรเท่ากันครับแต่มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นก้อนเดียวกัน นะตัวนี้คุณก็อ้าง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์นะครับ โดยใช้ความรู้ทางเวกเตอร์คุณก็จะได้ว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง นะครับซึ่งแรงลงมีสามแรงเลยนะฮะแรงขึ้นมีแรงเดียวคุณก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับโดยการที่ผมดึงตัวร่วมออกมาใช่ไหมฮะดึง เอ็ม เอ็ม นะฮะ คุณก็แทนค่า F dash ก็คือ F ของอ่า ตรงนี้นะครับผมก็มาจากไอ้ข้อ A นะครับมาใส่ให้เรียบร้อยก็จะได้ห้าร้อยหกสิบครับข้อนี้สวยงามครับโอ้โหห้าร้อยหกสิบน่าเล่นครับข้อนี้น่าเล่น ห้าหกศูนย์น่าเล่นกับหกสี่แปดก็น่าเล่นเช่นเดียวกัน นะครับแต่ส่วนมากเวลาเลขออกมันไม่ค่อยออกเลขคู่สามตัวนะฮะนะตามหลักก็จะเป็นเก็ตไหมครับเพราะว่าคุณสังเกตดิครับว่าศูนย์ สอง สี่ หก แปดใช่ไหม กับอีกหนึ่งก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าคุณดูดิโอกาสที่มันจะคู่กับคี่มันมันมันเท่ามันมันมันเท่ากัน นะครับนะแต่ทีนี้ไอ้ศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่เลขคู่นะ มันใช่เลขคู่ไหม นะครับ ศูนย์เลขคู่ไหม ไม่เป็นนะครับไม่เป็น นะแต่ทีนี้เรานักการพนันเขาจะพยายามเอาศูนย์เนี่ยไปแบ่งในสับเซตพวกนี้เวลามันมันมันจะโอกาสเท่ากันตอนนี้